เครื่องปรุงเรียบร้อย แล้วมันสิไปสืบไข่กุ้ง
ถ้าได้เลียศอกหรือเลียสาก
โอ้ย
ยังคือจุดนะบ่แก๊ส โอ้ย แก๊สก็ยังบ่ทันได้จุดอยู่ เฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหม่องเก่าคือเก่าอีกแล้ว ยังเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาบ่ นี่ดำ กุ้งแช่น้ำปลาบ่
บางทีใส่กับตำบักหุ่ง โอ้ แซ่บ
เออ มันก็คักมันยัง
บ่กินเหรอ
ยังคือสิเอาไข่บ่
อ้าว ผัดกะหรี่ก็ใส่ไข่ กับผัดผงกะหรี่เข้าไปเฮ็ดแนวนี้กว่า
บ่ บอกให้ตอกมือเดียว ตอกมือเดียว มันบ่จำอยู่
โอ้
เชฟเขาพาเฮ็ดอยู่ไส
ตอกมือเดียว เขาบีบเอาเนาะ
บ่ได้กินเนาะ เอาใส่ทั้งมีด ใส่ทั้งหยัง เอาเบิ่ง แกะสองมือคือเก่า เห็นแต่พวกพ่อใหญ่เชฟเพิ่นได้ไห อันนี้มันได้อิหยังล่ะนี่
อันนี้เงิน ไอ้ อันนี้ทองคำแท้
ทองคำแท่ง <laughs> นึกว่าได้ไหทองคำคือพ่อใหญ่เชฟ บ่แม่นเจ้า
เงิน เงิน
โอ้ เจ้าแฮ่งได้ก้อนบักใหญ่เลยบาดนี้
นี่ผม ไอ้นี่ผัด
ใส่พริกเผา
จะจัดจ้าน
จ้ำกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อ คือแซ่บว่ะ
เสียแล้ว น้ำพริกเผาสูตรเด็ด
เล็ดกุเล หั่นพริก พริกหยัง พริกแดง ปลูกพริกไว้ บ่ได้ไปเบิ่งอยู่บ้าน อันนี้ แงะกุ้ง เอาเปลือกกุ้งออก เดี๋ยว
ไปจุดแก๊สให้ก่อนนะ
ใส่ผงกะหรี่เรียบร้อย โคเล่มันเข้ากันกับไข่บาดนี้ วันนี้เสนอเมนูแกงผงกะหรี่ ปัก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  อันนี้แกะกุ้งแกะ อันนี้โคเล่ โคเล่ แต่คือมีน้ำสด เนื้อมีเก่านะครับ หมึกสดๆ เลยเด้อนี่ หมึกมาจากทะเลเลยเด้อ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด
มันขุ่นเนาะ
ใส่พริกเผาอีกรอบหนึ่ง อิหยังวะ เครื่องอิหยังเลย เอากุ้งลงเลยเว้ย ปลาหมึก เออ ใส่ปลาหมึกเข้าไป หนวดก็บ่หั่นได้เนาะ หนวดก็ได้เนาะ ใส่มันเป็นหนวดใช่ปะ แน่นอนนะเว้ย เอา แซ่บๆ แซ่บๆ มาเลย ใส่เห็ดเข้าไป กระทะหน่อยบ่แม่นเชฟของแท้นี่ อันนี้เฮ็ดเองกินเองนะ กินในครอบครัว บ่แม่นเชฟของแท้นะ ใส่มะกอกมะเขือ ข่า ตะไคร้ หัวสิงไค ใส่เข้าไป มีหยังก็ได้ ใส่เข้าไปเบิดเลย เครื่องเทศ ใส่ฮอดซอสบาดนี้ โอ้ย บ่แม่นซอส เอามาคนเนาะนี่ ใส่นมบ่น่ะ
ใส่นมสด
นึกว่ากะทิ อันนี้นมสดเลยเด้อ ได้เวลาเสิร์ฟแล้วนี่ หอมๆ แล้วบาดนี้